สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ อี พี ที่สี่ จาก Fosseorite ตอน ข้อความจากดาวเคราะห์น้อยเวสตา ถ้ามีก้อนหินจากอวกาศตกลงมาถึงโลก และเราบอกได้ว่ามันมาจากที่ไหน นั่นคงเป็นเรื่องน่าทึ่งสุดๆเลยใช่ไหมครับ ก้อนหินจากอวกาศ หรือที่เราเรียกกันว่าอุกกาบาตนั้น มีทั้งชนิดที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามาจากแห่งใดในอวกาศ อาจจะเดินทางไกลแสนไกลจนตกลงมายังดาวเคราะห์สีน้ำเงินแห่งนี้ บางชนิดสามารถระบุได้ว่ามาจากเพื่อนบ้านของเราอย่างเช่น ดวงจันทร์ ดาวอังคาร รวมถึงดาวพุธ แต่ส่วนใหญ่ที่ถูกค้นพบจะมีที่มาจากแถบดาวเคราะห์น้อย หรือที่เรียกกันว่า Asteroid Belt แต่มีบางชนิดที่มีต้นกำเนิดเฉพาะเจาะจง อย่างเช่น HED ที่นักวิทยาศาสตร์สามารถระบุได้ว่ามาจากดาวเคราะห์น้อยเวสตาครับ แล้วอุกกาบาตกลุ่ม HED คืออะไร อุกกาบาตกลุ่ม HED เป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจอดีตของระบบสุริยะ โดยเฉพาะกระบวนการก่อตัวและวิวัฒนาการของดาวเคราะห์แข็ง HED ย่อมาจาก Howardite Eucrite และ Diogenite ซึ่งเป็นการแบ่งประเภทของอุกกาบาตเป็น สาม องค์ประกอบครับ โดยตัว H ย่อมาจาก Howardite เป็นเบรเชียที่มีส่วนประกอบของ Eucrite และ Diogenite รวมอยู่ด้วยกัน ส่วนตัว E ย่อมาจาก Eucrite คล้ายหินบาซอลต์มาจากเปลือกชั้นนอกของเวสตา และสุดท้ายตัว D Diogenite คล้ายหินเพริโดไทต์มาจากชั้นแมนเทิลของเวสตาครับ และทำไมเราถึงรู้ว่าอุกกาบาตกลุ่ม HED มาจากดาวเคราะห์น้อยเวสตาล่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาและอธิบายไว้ว่า มีการเปรียบเทียบสเปกตรัมของอุกกาบาตกลุ่ม HED กับพื้นผิวเวสตา พบว่าตรงกัน โดยภารกิจของยานอวกาศดอนของนาซาที่ถูกส่งไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยเวสตาและเซเรส ในแถบดาวเคราะห์น้อยเมื่อปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ยืนยันว่าพื้นผิวของมันตรงกับองค์ประกอบของอุกกาบาตกลุ่ม HED อย่างไม่ผิดเพี้ยนครับ และมีการรวบรวมข้อมูลและสรุปออกมาเป็นสมมติฐานว่า การชนขนาดใหญ่ทำให้เศษหินกระเด็นออกมาจากดาวเคราะห์น้อย บางส่วนล่องลอยอยู่ในแถบ Asteroid Belt บางส่วนถูกแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ยักษ์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะของเรา และบางส่วนก็เดินทางมายังโลกตกลงมาเป็นอุกกาบาตหลายๆครั้งครับ มาชมอุกกาบาตชนิด HED ของจริงจาก Fosseorite กันครับ เอ็น ดับเบิลยู เอ เจ็ดแปดสามหนึ่ง เป็นอุกกาบาตที่ถูกค้นพบในแอฟริกาเหนือเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม และจัดอยู่ในกลุ่มไดโอจิไนต์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามประเภทของอุกกาบาตกลุ่ม HED ที่มีต้นกำเนิดจากดาวเคราะห์น้อยเวสตา ถ้าเพื่อนๆยังไม่ลืมที่ผมอธิบายไปข้างต้น เพื่อนๆก็จะสามารถจำได้ว่าอุกกาบาตที่เห็นอยู่นี้มาจากชั้นแมนเทิลที่เกิดจากการชนอย่างรุนแรงของวัตถุบนดาวเคราะห์น้อยเวสตานั่นเองครับ อุกกาบาตชนิดนี้จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจประวัติความเป็นมาของเวสตา โดยเฉพาะกระบวนการแยกชั้น และการชนครั้งใหญ่ที่ส่งเศษหินจากเวสตาสู่โลกของเรานั่นเองครับ อุกกาบาต เอ็น ดับเบิลยู เอ เจ็ดแปดสามหนึ่ง มีส่วนประกอบที่น่าสนใจมากๆ อย่างแรกเลยคือมันมีแร่โอลิวีน ซึ่งเป็นแร่ที่เกิดจากการหลอมเหลวในอุณหภูมิสูง มักพบในชั้นหินแมนเทิล ซึ่งเป็นชั้นที่ลึกจากเปลือกหรือใจกลางของดาวเคราะห์ ซึ่งแร่โอลิวีนนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงกระบวนการหลอมเหลวภายในดาวเคราะห์ที่ทำให้เกิดการแยกชั้นของดาวเคราะห์นั่นเองครับ โดยในอุกกาบาต เอ็น ดับเบิลยู เอ เจ็ดแปดสามหนึ่ง ยังมีแร่ไพรอกซีน ที่เป็นแร่อีกชนิดหนึ่งที่พบได้ในหินที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายใต้แรงกดดันสูง หรืออุณหภูมิสูง เป็นตัวบ่งชี้ว่ามันเคยอยู่ในสภาพที่มีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาอย่างรุนแรงฉับพลัน ดูจากลักษณะเฉพาะของอุกกาบาตชนิดนี้ โดยเฉพาะ เอ็น ดับเบิลยู เอ เจ็ดแปดสามหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามีโอลิวีนสีเขียวปนเหลือง สวยงามมีเอกลักษณ์มากๆเลยใช่ไหมครับ ส่วนอุกกาบาตชิ้นนี้มีชื่อว่าเทาเดนี พบในประเทศมาลี เป็นประเภทไดโอจีไนต์เช่นกันครับ มีส่วนประกอบหลักคือแร่ไพรอกซีนและแร่โอลิวีน ซึ่งมีลักษณะเป็น cumulate texture หรือการจัดเรียงแร่ที่สะสมกันอย่างหนาแน่น มีการสึกกร่อนในระดับปานกลางจากการที่อยู่บนพื้นโลกนานกว่า เอ็น ดับเบิลยู เอ เจ็ดแปดสามหนึ่ง ก่อนที่จะถูกนักล่าอุกกาบาตค้นพบ แต่ก็ยังสามารถสังเกตเห็นแร่โอลิวินบางส่วนได้อย่างง่ายดายด้วยตาเปล่าครับ การศึกษาอุกกาบาตกลุ่ม HED ความสำคัญต่อมนุษย์ และอนาคตของวิทยาศาสตร์อวกาศ อุกกาบาตกลุ่ม HED ไม่ใช่แค่หินจากอวกาศ แต่เป็นหน้าต่างสู่อดีตของระบบสุริยะ เพราะการศึกษาอุกกาบาตชนิดนี้ทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการการแยกชั้นของดาวเคราะห์ แสดงให้เห็นว่าดาวเคราะห์น้อยเวสตาเคยมีกระบวนการทางธรณีวิทยาที่คล้ายกับโลก เช่นการแยกตัวเป็นชั้นแกนกลางและเปลือกนอก อุกกาบาตเหล่านี้ช่วยยืนยันว่าดาวเคราะห์น้อยบางดวงอาจเป็นเศษซากจากการก่อตัวของดาวเคราะห์ขนาดเล็กในยุคแรก องค์ประกอบของเปลือกดาวที่มาจากหินอัคนี หรือ Igneous Crust อุกกาบาตยูไครต์แสดงให้เห็นถึงหินภูเขาไฟที่เย็นลงโตจากลาวา ในขณะที่ไดโอจิไนต์มาจากชั้นแมนเทิลของดาว ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของเปลือกดาวเคราะห์นั่นเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันถึงตรงนี้นะครับ ทางเราอยากถามคุณว่า ถ้ามีโอกาสได้ครอบครองอุกกาบาตจากดาวเคราะห์น้อยเวสตา คุณจะรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามแฟนเพจ Fosseorite บน Facebook เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆ รวมถึงร้าน Fosseorite บน Shopee ซึ่งจำหน่ายทั้งฟอสซิลและอุกกาบาตต่างๆ หายากจากทั่วทุกมุมโลก เรายังมีสาระดีๆอีกมากมายจาก Fosseorite อย่าลืม subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ